นี่ครับทีมงานอีแต๋นซิ่งครับผม
สวัสดีครับ
เขาชอบ
วันนี้ก็สี่คันเหมือนเดิมฮะ
เดี๋ยวอ้อยเบี้ยวครับ เดี๋ยวจะขึ้นไปเอาอ้อยตรงแล้วขึ้นสองโค้งครับได้แค่นี้แหละเนี่ย
เดี๋ยว อ่ะก็สวัสดีอีกรอบครับ วันนี้ก็หมดไอ้ตรงนี้แล้วมันเบี้ยวนี่เราก็เลยใส่ข้างล่างครับ เดี๋ยวจะข้ามไปฝั่งโน้นนะ ใส่อ้อยตรงครับ ใส่อ้อยเบี้ยวสับกัน อุตลุดเลย มีด มีดใช้งานหนักครับมีดวันนี้งานหนักเลย คันนี้เกียร์ลูกเดียวครับ เปิดทางครับคันนี้ เอาไว้เปิดทางเลย อ่ะเดี๋ยวเราข้ามไปฝั่งโน้นครับ เอาไปก่อนแล้วพี่ ดินแข็งครับไม่ต้องดันนะ
ไอ้โยนย้อนอะ
อ่ะมาแล้วครับเสียเกม โอ้เสียเกมเปิดทางก่อนเลย
เดี๋ยวเปิดทางครับ
นั่นแหละลื่นใบอ้อยแล้ว
อีไอ้ก่อนแกจะเริ่มเริ่มแต่ที่ตัวรู้อยู่
นี่นะครับว่าลื่นใบอ้อยครับผมก็ดันส่งหน่อย อ่าไปแล้วครับหนึ่งคัน โอ้โอ้ อ่าเรียบร้อยฮะ อ่ะอันนี้เกียร์เดียวเกียร์ลูกเดียวครับ โอ้พุ่งเลย อ่ะไปได้แล้วครับ เหลืออีกสองคันครับผม นี่ฮะเหลืออีกสองคันนะกำลังเก็บอ้อยอยู่ คันสีม่วงนี่ฮะ คันเล็กๆกับแต่แรงมากครับ วันก่อนนะ ขี่ไม่ได้ดันนะยังไปได้เฉยเลย แรงจริง เอา เฮ้ย เอาลื่น ลื่นแม่คำตุ๊ดเลย มันลื่นใบอ้อย ฝั่งนี้ลื่น นี่ เนี่ยลื่นลื่นลื่น พอมันหมุนหมุนลื่นลื่นแล้วมันจะตะกุยดินมาหนุนล้อหลัง เดี๋ยวคีบดันแป๊บนึงนะคีบ อ่ะเดี๋ยวคันแรงออกแล้วโอ้ลื่นอีกแล้วนี่ เนี่ย มันลื่นใบอ้อยครับ โอ้ใบอ้อยหนานี่ดู โอ้ลงลงร่องพอดีเลยนี่ ได้ เอลเอลลื่นลื่น เดี๋ยวเร็ว เดี๋ยวรอโชเฟอร์รถคีบแป๊บนึง เอล
ลิเตอร์
เมื่อเล็กเล็กข้างเลยเอลนะ แนบโอ้ได้เอ้ยเล็กเลย เออมีคันม่วงไอ้คันสีน้ำเงินเมื่อกี้ไปได้คันเดียวครับ นั้นฟรีหมด โอ้ เอาไปเอา เออมีการหยุด ใส่เกียร์อีก โอ้โหพอตัวได้ก็คือเหยียบพุ่งเลย โอ้คันนี้จมนี่หว่านึกว่าลื่น จมฝั่งโน้นนะ โอ้ลื่นอีกแล้ว <coughs> โอ้ อึ๊บ อึ๊บ เออ
ตอนนี้เป็นนี่ไง ตอนนี้เป็นนั่งเล่าตอนนี้เป็นบังคับเลย เลย ฮะ เลยเราเตะไปบอกลงเนี่ย แม่แม่ แม่แม่แม่
นะครับเดี๋ยวถอยไปใส่อ้อยตรงข้างหลังนั่นแหละ ก็ทับวนฮะ ก็อ้อยตรงน่าจะขึ้นไม่นานครับเดี๋ยวก็เต็มแล้วแต่ว่า ก็เย็นแล้วเนาะ
ยาว
เลย
ตรงนี้ตัดไว้เกือบสิบวันนะครับเพิ่งขึ้น ขึ้นไปแล้วสองเที่ยว
ครับสี่คันก็นี่ครับ จอดบนถนนเลย ก็ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ